าดสดค่ะ วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะ ก็เป็นสูตรที่เก่าแก่ขายกันมาประมาณกว่า 50 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ จากรุ่นแม่มาสู่รุ่นลูกนะคะเขาก็ถามว่าเศรษฐกิจแบบนี้แล้วแต่ว่าร้านเขาขายดีนะคะ ดูเหมือนว่าจะสวนทางคนที่ไปสอบถามก็ถามว่าจะขยายร้านไหมเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ขยาย
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ
ชามอาม่าขายชามละ6 สลึงก็2 บาทนู่น ก็ประมาณ50 ปีที่แล้วไง
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็30กับ40
เป็นเพราะอะไรคะทำให้ราคามันปรับตัวขึ้นไปอย่างอาม่า
อ๋อเงินมันเล็กลงเงินเล็กลงแล้วของมันก็แพงขึ้นแล้วเราก็ค่อยๆปรับราคาขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ก็3 บาทแล้วก็4 บาท5 บาทมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย
นะคะอย่างอาม่าเนี่ยมีวิธีทำยังไงให้มันอร่อย
อ๋อปลาต้องสด แล้วก็ปลาอินทรีแล้วก็ปลาดาบ แล้วก็ปลาหางเหลืองอะไรพวกเนี้ย3 อย่าง
ต้องส่วนผสม
ต้องมีสามอย่าง รวมกันถึงจะได้ปลาดีแล้วต้องสดอ่ะสำคัญว่าต้องสด
คนปรุงเป็นคนอะไรตรงนี้แล้วก็ดูแลลูกค้า แล้วก็จัดซื้อพวกวัตถุดิบนะคะ
เดี๋ยวนี้วัตถุดิบถือว่าต้นทุนสูงไหมคะ
สูงขึ้นนะคะสำหรับวัตถุดิบราคาสูงขึ้นกำไรน้อยลงกว่าสมัยก่อน
เคยปรับราคาไหมคะหรือว่า
ก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่ราคานี้ก็ขายมา2 ปีแล้ว ปกติแล้วเราก็ขายแต่ปลาเยอะกว่าหมูอยู่แล้วหมูนี่ขายน้อยแต่ก็ ไม่มีคนแสดงถึงความกลัวว่าหมูเป็นโรคอะไรไม่มีปัญหาตรงนี้ไม่มีค่ะไม่มี คิดว่าคนไม่ได้กลัวตรงนี้อ่ะน่าจะเป็นปกตินะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็ยังไม่มีผลอะไรกับลูกค้ายังไม่มีลูกค้าพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลา
แล้วเรามีวิธีบริการลูกค้าหรืออะไรยังไงบ้างคะว่าเวลาที่ลูกค้ามาทานอาหารนั้นเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ วิธีการเหรอพี่ก็ต้อนรับ ความรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องในออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ความเป็นกันเองกับลูกค้านะคะลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำทั้งนั้นบางทีลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะรู้ว่าลูกค้าจะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีวิธีต้อนรับอย่างนี้แสดงว่าไม่ว่าเศรษฐกิจยังไงยอดขายเราก็ยังไม่ตก
พี่มั่นใจว่าอย่างนั้นพี่คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่ดึงลูกค้าให้มาซื้อร้านเราเหมือนกับมาหาญาติกันเพื่อนกันมากกว่า
ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ ไปตรงเทเวศค่ะ แล้วก็จะมีขอบคลองใช่ไหมคะเลี้ยวเข้าไปจะมีแบบร้านเล็กๆอยู่ตรงนั้นเป็นมุมนะคะแต่ว่าคุณสิริมาบอกว่าอยู่ข้างๆเลยนะป้ายรถอะไรนะคะ
อยู่ตรงข้ามกับป้ายรถเมล์53ค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ ไปชิมกันได้ แต่บอกว่าเขาบอกว่าหือกล้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะไปดูนะคะ